พวกนี้โอ้โหอยากเดินเข้าร้านเลยอะไรเงี้ย
อันนี้แขกกลางอย่างนี้นะคะ ให้เราตั้งตรงนี้ก่อนจุดมือต้องอยู่อย่างนี้ เนาะ
อันนี้ทรงอะไรครับอาจารย์
บ๊อบเท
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 อืม
บ๊อบเท
อย่างนี้เนาะ ตัด
ตัดเฉียงเลย
มันต้องเทเห็นไหม
เท
ไกลไม่คม
อืมอืมอืม
หนีบแล้วหนีบอีกตักตักตัก
ข้างนี้ก็เหมือนกัน ต้องอยู่อย่างนี้
อันนี้ต้องหันไปคนละข้าง
นะคะ ตุ้ย
อุ้ยโอ
อ่ะ
อุ้ย
้
นะ อืม อืม
มาเป็นกันไกล
อืม
พังไปแล้ว
ฟังไปแล้ว ต้องดูให้เท่ากัน
ไม่ใช่
ไม่แบ่งเลย
ไก่โรงเรียน
ไปโรงเรียน
ไม่เอามาเลย
เอาไทเทมาออก
เท เทเทอย่าง
no no
เท
นี้
เดี๋ยวมันพัง
แล้วเขาจะเทอย่างนี้ลักษณะนี้นะมันสั้นยาวยาว แต่ยากสำหรับพวกผู้ชายเนี่ยเดี๋ยว นี่เขาช่อต่อไป ไอ้แบ่งอย่างนี้นะอาจารย์ไม่ให้แบ่งนั่นแหละ ไม่ให้แบ่งสิบช่อละแต่เธอต้องทำให้ได้สิบช่อ
ครับแบ่งอย่างนี้มาอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เอามาทีละน้อยน้อย
เออ เออใช่เนี่ยเอามาทีแบบเนี้ย
ไอ้ส่วนใหญ่เห็นช่างตัดผมก็ทำแบบนี้กัน
เออนะแบบนี้นะ
ก็ก็ต้องเบื้องต้นพวกเธอไม่เป็นก็ต้องแบ่งอย่างนั้นก่อน
เวลาเวลาหนูเวลาหนู
ให้รู้จักวิธีการแบ่ง
ต้องถาม
ไปตัดอ่ะก็จะ
ผม
ไอ้เจ้านี้มาเรียนเสริมสวยแล้วค่อยแบ่งไหมแบ่งไหม
ทำอย่างเงี้ย แบ่ง
เออ
ต้องแบ่งให้ตรงใช่ไหม
แบ่งให้ตรงด้วยไม่ใช่อย่างนั้นนะ <coughs> หนูก็ดูฐานตัวนี้ เอาตรงนี้เป็นหลักนะ
ช่อที่สอง
อืมนี่ ก็ดึงมาหงาท้ายทอยให้ดูฐานข้างในอย่างนี้นะ
อืม
ยังไม่ถึงดึง ต้องดึงให้ตึงดูฐานนี้
ตัดเท่ากัน
ตัวนี้ตัดให้
แล้วก็ตัด
นะ
ตรงกันหมดเลยใช่ไหมครับ
แต่ต้องตัดให้มานี่ ไออยู่ตรงนี้
ครึ่งตรงกลาง
ดึงตรง
เออกลางแต่เพราะข้างหน้าก็ต้องดึงมานี่
ท้ายทอย
แม้นจะไม่วิธีให้เราอะ
อ่าฮะเหมือน อ๋อเหมือน
อ๋อ
ข้างหน้าก็ต้องดึงมานี่
อืม
พอปล่อยปั๊บมันก็จะเทเราอ่า
เหมือนสไลด์วีที่ดึงไปข้างหน้าเหมือนกันแค่นี้ดึงย้อนกลับ
แต่ว่ามันคนละแบบ
ดึงย้อนกลับมา
ข้างหน้าอันนี้ข้างหน้าข้างหลังมันสั้น
อือฮึ
ข้างหน้ายาวไอ้นู่นข้างหน้าสั้นข้างหลังยาว
อือฮึ
เออ
งงแล้วผมงง
นะ
แต่ว่าอันนั้น
ไม่งงไม่งง
ไม่มันมันหลายอย่างไงที่อันที่บอกมานะ
ต้องเธอจำไม่ได้แต่นั้นเอง
มันดึงหน้าดึงหลังดึงข้างดึงเฉียงดึงตรงเนี่ย
อันนี้
นี่นะ
ตัดเท่ากันไหมอาจารย์
โอ้โห ถ้าเธอไปเรียนที่
งงแล้วเนี่ยผมงงแล้ว
ผู้รอบบ่ายไปเรียนที่ อะไรนั่นน่ะอาทรน่ะเขาบอกโอ้โหอาจารย์
นี่ต้องถ่ายไว้เงี้ยถ่ายไว้เก็บ
เดี๋ยวทรงอะไรนะลูกเคบอก
ให้ดูไม่งั้นงงงง
อืม เนี่ย ไอ้นี่ไอ้นี่เขาก็นิยมนะ บ๊อบบ๊อบเทเนี่ย
ใช่
ครับ
เดี๋ยวเทเสร็จแล้วก็ไปทุยไปทุยแล้วมั้ม เดี๋ยวพอเทเสร็จแล้วเนี่ยเขาไปตัดบ๊อบตรง
บ๊อบตรง
บ๊อบตรงสไลด์ปลายทุกไอ้มุมเออ
อืม
นะแล้วก็จะมา
บ๊อบตรงสไลด์ปลาย
อ่าแล้วก็จะมาบ๊อบทุยอีก
บ๊อบทุย
บ๊อบทุยก็อาจจะเล็มปลายให้มันมันทุย คือขึ้นอีกนิดเนี่ย นะเนี่ยนะฐาน หนูก็ต้องตัดอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้มันไม่เทเรานะ มันต้องดึงมาที่ทั้งหมด ทุกช่อปล่อยลงมาเนี่ยทั้งหมดอันนี้มาวัดทั้งหมด
ตัด ตัดเฉียง สี่สิบห้า องศาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ตัดเฉียงเพราะว่าเราจะให้มันเท ไปอย่างนี้ ไปอย่างเงี้ย เนาะเอาสร้างฐานได้แล้ว ต้องเอาอันนี้เป็นหลักนะกลาง เป็นหลัก
ข้างนี้ตัดตัดเฉียงมานี้
ดึงมาตัดเท่ากันทุกช่อใช่ไหมครับอาจารย์
ทุกช่อ
เท่ากันเดิม
ทุกช่อ
ข้างหน้าก็เหมือนกัน
ใช่บางทีบ๊อบบ๊อบเทอย่างบางคนอ่ะ เขาปลายงุ้มก็มี
อือฮึ
เดี๋ยวเราเราพอเราตัดให้เท่ากันแล้วเดี๋ยวเรามาสับปลายให้มันงุ้ม
แล้วก็มาทำปลายงุ้ม โอเคครับ
อ่าเอา เนาะ
สไลด์ปลาย
โอเค
อืม
สไลด์ปลาย